คลิปนี้นะฮะเราจะมาเล่นกันกันนะฮะโอเค ก็คือปืนนั่นเองนะฮะ โอเคนะฮะด้วยลังนะฮะนี่คุณเห็นไหมฮะลังที่เขียนคำว่าขายนั่นแหละฮะและเราจะยิงนะครับโอเคนะฮะ โอเคฮะ พร้อมไหม
พร้อมครับ
กล้องวิ่งไปก่อนเลยนะ
ครับ
อ่าโอเคครับ
อย่ายืดยืดยืดเสือถูกหัวผมทำไงอะครับ ผมไม่ขอวิ่ง
โอเคมุกมึงอย่าเล่นมุกครับโอเคฮะ
เล่นมุกไม่ได้ครับมันแพง
ซับ ฮะสามสองหนึ่ง
สะเทือนถึงปัตตภี
ไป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  Let's go let's go
รูเจ็บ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 รูนี้ครับ
ไหน ตรงนี้ตรงนี้อ่าตรงนี้นะฮะ
เอ้ยอย่าพูดมึงอย่ามึงอย่าแย่มันตรงนี้นะครับ เจ็บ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 อย่างนี้นะครับนี่ครับ
ไอสัตว์บอกกู เฮ้ย ไปกล้องเข้าประจำที่
ครับเราจะเข้าประจำที่ดีครับวันนี้
เอา อุ้ย แม่งมันยังมีหายอยู่ อ่าโอเคนะครับนะฮะแล้วก็คราวนี้นะฮะจะเป็นลูกที่สองกันนะฮะก็ขออภัยกับเสียงลมที่เข้ากล้องกันด้วยนะฮะ โอเคฮะเรามา
อะไรวะ
ยัง รีบไปไหนเนี่ยโอเค
จะรีบกลับบ้าน
นะฮะโอเคสามสองหนึ่ง อุ้ย อุ้ย เฮ้ย
สาม
สามเหลี่ยม
นี่คือ
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเลยครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือ จารึกไว้ในประวัติศาสตร์นี่คือสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าครับ
โง่ไอสัตว์ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เช็คเช็คเดี๋ยว เช็ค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 
ไอ้พวกแกเล่น
เช็ค เช็ครูเช็ครูครับเช็ครู
นี่นะฮะสามแน่เลยนะฮะ
สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าครับ
โอเค
Word life. This is basic thuganomics. This is ba- basic thuganomics. Word life. I'm untouchable, but I'm forcing you to feel me. Word life.
จะรีบเก็บไปไหนล่ะไอ้สัตว์